คือตอนนี้งานผมชิ้นหนึ่งผมได้ไปประมูลที่ฮ่องกงคือการที่เลือกไปประมูลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ไอ้บริษัทประมูลหรือโซเดบีก็ได้เลือกชิ้นนี้ไป ส่วนอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันประมูลได้เท่าไหร่ การประมูลมันก็สามารถทำให้เรา ราคางานทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตาม step ของเราอีก รูปที่ได้ไปประมูลเนี่ยเป็นรูปโทนสีเขียว background สีเขียวปากสีเขียวรูปนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณ2เมตร60คูณ2เมตร60ค่อนข้างใหญ่ คนที่มา auction จะยกให้เราสักเท่าไหร่ แล้วก็มันอยู่ที่มันจะกลายเป็นอนาคตผมด้วยว่าผมจะเดินยังไงต่อในปีหน้า ชื่อของเรามัน ก็จะไปติด ในการประมูล แล้วก็ราคามันถ้ามันขึ้นอยู่ว่าเราจะไปหยุดเมื่อไหร่ ถ้าหยุดสูง ทุกอย่างมันจะดีดตามไปหมดนั่นคือวัฏจักรของงาน สำหรับอนาคตปีหน้าหรือปีต่อไปอ่ะ ผมยังบอกไม่ได้ว่า เพราะว่ามันคือความคิดใหม่แต่ว่าผมต้องคิดงานใหม่ต่อสำหรับปีหน้าผมก็ต้องมีคอลเลกชันที่มันไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ ไม่งั้น เราก็ไม่มีทางโตไม่มีทางเดิน ตอนนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปผมก็ต้องหาข้อมูลเพื่อพัฒนางาน ให้รู้สึกว่าคนที่มันซื้องานเราหรือเก็บงานเราเห็นอะไรใหม่ๆเห็นความกล้าที่จะก้าวเดิน ไอ้ความคิดที่ผมเอาต้นแบบมาเนี่ยผมมองหาใครไม่ได้ ผู้หญิง แฟนเรานี่มันหน้ามันแปลกเว้ยปากมันใหญ่ตามันโตจมูกมันก็ใหญ่เว้ย นี่เนี่ยคนแปลก ไม่ได้ ความสวยผมก็บอกไม่ได้ว่าแฟนผมสวยหรือไม่สวยแต่ความรู้สึกผมอะ ผมว่า คนที่อยู่กับผมอะก็สวยแล้วล่ะ เรา present ได้แล้วล่ะ แต่ทำไงถึง present ได้ ผมชอบปากเขาไงก็ present ตรงปากนี่เนี่ย ชีวิตที่เป็นศิลปินเรื่อยเนี่ยคือแฟนต้องเข้าใจมากๆคือผมอยู่ที่ V64 เนี่ย4 วันหรือว่า5 วันแทบไม่ได้กลับบ้านเลย แต่โชคดีที่แฟนผมก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เขียนรูปเหมือนกัน ก็อยู่ได้คุยกันได้เข้าใจกันได้ว่าเฮ้ยเราต้องสร้างงานสร้างอะไรอย่างนี้นะบางทีมันก็ต้องมีเวลาอยู่กับงาน สำหรับผมเรียกว่า Studio แล้วก็เป็นห้องนอน ห้องพัก ห้องกินก็คือห้องนอนผมก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ด้านหลัง มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าที่นอนครบอยู่ตรงนั้น แล้วก็พอออกมาปุ๊บข้างหน้ามันก็เป็นที่ทำงานของผมทำสเก็ตทำนู่นมีมุมเล็กๆที่ผมชอบ แล้วก็จะมีของที่เป็นของเก่าๆผมก็คือผมชอบเดินดูพวก แผ่นเสียงเครื่องเล่นจริงๆก็ไม่ได้ฟังอะไรมันเยอะแค่มา วางดูมันเท่ดีก็ขยับมาอีกนิดนึงอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่วาดรูป คือผมเองเวลาผมวาดรูปเนี่ยลูกค้าถามคนที่ซื้องานชิ้นนี้ทำนานไหมผมตอบตรงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนทำงานนาน เวลาเขียนสีน้ำมันน่ะมันมี2 layer layer แรกก็คือเขียนไปหยาบๆชั้นแรก ชั้นที่2ผมจบเลย ผมทำงานชิ้นหนึ่งอย่างประมาณ2เมตรก็ชิ้นหนึ่งก็จบอยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงคืองานของผมต้องจบภายใน4ชั่วโมงถ้าไม่จบเนี่ย มันเขียนต่อไม่ได้ แล้วมันต้องเป็น feeling ที่ปัดเรียบ แบบระบายสีแบบเรียบๆถ้าเขียนแล้วมาเขียนต่อเราก็เหมือนต้องเริ่มใหม่ในงานเนี่ยดูเหมือนงานผมเนี้ยบจริงๆไปดูใกล้ๆคืองานของผมจะมีทีแปรงที่มันหลุดนั่นนะครับคือเสน่ห์ของงานผมก็คือมีจุดที่เรียบร้อย จุดที่ปล่อย จุดที่ทิ้งจุดที่มี texture อยู่ในงานเรียบร้อยผมเลยงานผมเลยต้องจบใน4ชั่วโมงหรือว่าถ้าชิ้นใหญ่ๆ3เมตรก็ประมาณ10ชั่วโมงก็ต้องจบเลยคือเรียกว่าเขียนแล้วก็สลบไปเลย ก่อนที่จะเป็นศิลปินผมบอกเลยต้องทำงานหนัก คือถ้าสำหรับผมเริ่มแต่ผมเรียนเลย ผมเรียนเนี่ยผมไม่มีอาจารย์สั่ง ผมออกไปผมต้องเขียนรูปตอนสมัยเขียนสีน้ำวันหนึ่งต้องให้ได้2ชิ้น จบแล้วผมเขียนเป็นปึ้งเขียนไม่เพื่อไปทำอะไรเขียนเพื่อศึกษาเขียนเขียนแล้วก็ต้องนั่งดรออิ่งต้องทำให้มันหนัก แล้วมันถึงจะรู้ทุกอย่างคุณต้องศึกษาให้ตัวเองรู้ก่อนจะข้ามขั้นตอนนั้น มันเป็นไปไม่ได้คุณจะเป็นศิลปินที่ไม่แข็งแรงคุณจะไม่เป็นศิลปินที่ไม่ ได้แค่เปลือก ถ้าคุณได้ทุกอย่างได้รู้ทุกอย่างเหมือนคนเล่นกีตาร์ พวกเล่นเก่งๆรู้ทุกคีย์เขามือเขาฉีกมาเท่าไหร่แล้ว ผมเขียนรูปไม่ได้หลับไม่ได้นอนผมเขียนทั้งวันทั้งคืนเขียนนู่นเขียนนี่ พอมาถึงช่วงหลังกระบวนการคิดมันจบ ไอ้ฝีมือมันอยู่ในตัวมันเหมือนกำลังภายใน เราคิดอย่างเดียวเอาออกมาส่วนหนึ่งมันก็จบง่าย มันดูมันไม่เหนื่อยแต่เราเหนื่อยมาก่อนก็ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ๆผมเคยกลับไปหาอาจารย์บอกไม่มีแล้วเด็กเดี๋ยวนี้ แฟชั่นอย่างเดียว คือต้องถามตัวเองกันก่อนคนอยากเป็นศิลปินคุณต้องเสียสละให้กับงานคุณประมาณ 80% ก็ ไม่ใช่ว่าคุณจะอยากเป็นศิลปินแต่ว่าคุณมีเวลาให้กับงานแค่ 20% และที่เหลือเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นแฟชั่น คุณก็ได้แค่เท่านั้น คุณต้องแข็งแรงตั้งแต่ข้างในไม่ใช่ว่าแข็งแรงแค่เปลือก พอเดินไปสักพักคุณก็ล้ม คือต้องฝึกเยอะๆคืองานพวกนี้ งานศิลปะมันหลอกใครไม่ได้มันอยู่ที่ จิตของเราเอง